สวัสดีครับ พอดีซื้อ เครื่องมือมาไว้ติดบ้านนะครับ ช่างไฟจำเป็น เนี่ยครับจะมาแกะรีวิวแกะด้วยครับ ก่อน ก่อนเปิดกล่องก็ต้องรีวิวนะครับ รีวิวเผื่อไม่ตรงปกจะได้เคลมเขาได้ครับ ซื้อครีมตัดสายไฟนะครับ ปอกสายไฟราคาถูก จากออนไลน์ ไม่รู้ว่าจะดีไหม ก็ถือว่า งานก็ เหมาะสมกับราคานะครับ ซื้อมา เก้าสิบห้า บาทเองนะครับ ตัวนี้ เก้าสิบห้า บาทครับ อันนี้เปิด ปึ๊บ จะมีที่ปอกสายไฟ นี่ครับ ขนาดเบอร์ เขาไม่ระบุระบุนะครับ ของราคาถูกก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นกี่มิลหรือมีอยู่ครับจะดูก่อน อ๋อมีอยู่มันมันตัวหนังสือลางๆนะครับนี่ ตัวหนังสือไม่ชัดนะฮะ ตัวหนังสือมันเป็นสีเดียวกันโฟกัสไหมครับ มองเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ระบุว่าสายไฟได้ขนาดปอกสายไฟได้ขนาดกี่มิล มีถึง สองจุดหก ศูนย์จุดแปด ฮะ ศูนย์จุดแปด ถึง สองจุดหก นะครับ ตัวปากคีบ ปากหนีบ อันนี้ก็ ครีมย้ำตัวย้ำย้ำย้ำสายย้ำหางปลานะฮะย้ำหางปลา ซื้อมาไว้ติดบ้านนะผมไม่ใช่ช่างไฟนะครับไว้ต่อไฟในบ้านเผื่ออยากเดินปลั๊กเดินอะไร อืม นี่สายไฟ สายไฟสองขนาดสองจุด สองคูณสองจุดห้านะครับ สองคูณสองจุดห้า square มิล กล้องไม่โฟกัสนะครับ เดี๋ยวมาลองตัดดูครับ มาลองตัดดูจะคมแค่ไหนอันนี้เอาออกก่อน ของราคานี้จะคมไหมใหม่ๆมันก็น่าจะคมนะครับ นะครับตัดง่ายๆก็ อ่ะ ก็คมดีครับมันของใหม่เนาะ ก็สมราคานะเหมาะสมราคานะครับงานก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนักครับ เก้าสิบห้าบาทเองครับ อันนี้มันก็จะมี ตัวตัวพันสายไฟด้วยนะครับตัว นี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวตัวที่จะม้วนเกลียวรวมสายไฟนะครับเอาสายไฟมารวมกันแล้วก็ม้วน ม้วนเป็นเกลียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปอก ผ่าสายไฟครับอันนี้ด้านคมอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวจะลองผ่าให้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็วางตำแหน่ง วางตำแหน่งสายไฟให้มันตรงนะครับเนี่ยครับ สายไฟจะมีสองเส้นนะครับ นะครับ แล้วก็ผ่าลงไปครับ นี่ฮะ อืม ก็ก็คมดีครับ นะครับ คมดีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลอง ลองปอกให้ดูครับ สองจุดห้า ตรงตัวรูนี้ครับ สองจุด สองจุดหก นะ สองจุดหก ครับ ลองดู ต้องวางให้เหมาะสม ผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันไม่ชัดอ๋อ สอง เดี๋ยวแล้วลองรูมันเลย ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ผมเพิ่งได้มานะครับยังไม่ชำนาญครับเพิ่งเปิดกล่องนะครับเปิดกล่องผมก็รีวิวให้ดูเลยครับ ซื้อจากออนไลน์มาครับ นะครับ เดี๋ยวจะปอกให้ดูอีกที อ่ะ ก็ถือว่าง่ายดีครับถามว่ามันกินสายไฟไหมก็ ไม่กินนะครับไม่กินสายไฟนะครับ คมมากครับคมดี ถือว่าคมดี ปากจิ้งจก เนี่ยปากจิ้งจกสำหรับเราม้วนพับ อ่ะเวลาม้วนนะ เดี๋ยวจะลองดูครับ แวบ แวบ ก็ถือว่าม้วนได้ครับโค้งได้สวยอยู่ครับ อ่าฮะ ก็ถือว่า คุ้มราคานี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ครับ เดี๋ยวลองอันนี้ให้ดูครับ เดี๋ยวจะ ตัดออกก่อน ว่าตัวนี้คืออะไรนี่ <laughs> เดี๋ยวจะทำให้ดูไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวตัดออกก่อนนะ อ่า ตัดออกก่อน เดี๋ยวดูดูดูด้านคมก่อนครับ นี่ครับ ผ่าสายไฟอีกทีนึง มันคมมากนะครับใช้ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ สายไฟเอ้ยที่ปอกนี่ครับตัวนี้นะครับคมมากแม้กระทั่งตัวนี้นะครับคมของใหม่มันก็คมนี้นะครับ ของใหม่นะครับอย่างว่านะครับ ผมไม่ใช่ช่างไฟนะครับเป็นพ่อบ้าน ดี ไอ วาย งาน ดี ไอ วาย บ้านๆไว้ต่อสายไฟเดินไฟเอง ก็ซื้อ ซื้อมาในราคาถูกย่อมเยาไว้ติดบ้านครับ อ้าว เมื่อกี้มันตัดไปครับ อยู่ดีๆก็ตัดซะงั้น นี่ครับเราจะปอกออกให้ดู จะปอกแล้วก็จะม้วนให้ดู อืม เอาเอาสองเส้นพอนะครับ ถ้ามีสี่เส้นก็ใส่สี่เส้นครับ นี่ครับรูนี้ ไว้สอดสายไฟอ่ะ วับนี่ครับ นี่ครับถ้ามีเราเรารวมสายสี่เส้นเราก็มีมันจะรวมได้สี่เส้นนี่ผมรวมสองเส้นให้ดู แล้วก็หมุนม้วน เป็นการรวมสายครับ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเป็นการรวมสาย ม้วนรวมสาย แล้วก็ลองตัด ตัดปุ๊บ นะครับ รีวิวอาจจะไม่ละเอียดนะครับเพราะผมไม่ใช่ช่างไฟ อ่านี่ครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ เหมาะสมกับราคาครับเลยจะมาอยากให้ชมครับ มาอยากให้พ่อบ้าน ดี ไอ วาย ชมเผื่อมีใครกำลังมองหา ผมไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกครับตัวนี้ มันเป็นของ ของน่าเป็นของของจีนครับ แต่ก็ส่งในไทยนะครับส่งมาก็แป๊บเดียวก็ ผมสั่งก็สามวันเนี่ยถึงนะนี่ วันที่สามก็มาส่งก็มารีวิวให้ชมพอดีครับ คลิปอาจจะไม่มีเนื้อหาสาระครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดชอบ มีอะไรก็รีวิวไปเรื่อยนะครับ ลงคลิปไปเรื่อยครับ นี่ก็ล็อก ถือว่าคมนะครับ คมใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เหมาะสมราคาครับ เก้าสิบห้า บาทเองครับ ซื้อมาติดบ้านไว้เถอะครับ ประโยชน์ครอบคลุมมากครับ เออ อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้ดูครับ อันนี้มีไว้น่าจะเป็นที่นี่นะครับนี่ อันนี้ รูนี่ครับ รูนี้มันก็เหมือนตัดน็อตแหละครับ เดี๋ยวให้ชม เดี๋ยวหา สมมุติว่าเป็นหัวน็อตหัวตะปูนะครับ ที่มันไม่ใหญ่มากหรือหัว อะไรนะครับ มันสามารถที่จะใส่ได้ครับเนี่ยใส่แล้วก็ตัด ใส่ให้มันตรงให้มันพอดีกับรูนะครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะต้องขออภัยด้วยครับ นี่ครับ ลองตัดดูครับ อืม ไม่โฟกัส นี่ครับ ไว้ตัดน็อตตัดอะไรครับ ตัดหัวตะปูหัวอะไรที่มันไม่แข็งมากนะครับ แต่ถ้าใช้งานหนักจริงๆก็ต้องซื้อราคาที่มัน ที่ตัวที่มีราคาแพงขึ้นนะครับ แต่ถ้าใช้ไฟภายในบ้านนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพก็ใช้ได้ครับนี่ ก็ใช้ได้ดีเลยแหละ โอเคครับ พูดติดติดขัดขัดข้อมูลทางเทคนิคอาจจะไม่ละเอียดนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ช่างเอามาให้ดู หรือคือมารีวิวต้องการจะมาอ่ะครับเอามารีวิวให้ชมครับ ขอบคุณที่เสียเวลาสละเวลาดูนะครับ ขอบคุณที่ ที่รับชม ก็ฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมจะมาเดินสายไฟในบ้านนี่แหละครับ ก็เลยซื้อมาครับ มาต่อปลั๊กในเข้าห้องลูกชาย มาต่อปลั๊กสวิตช์ไฟ ไปเห็นมันถูกดีครับ ผมก็ดูในรีวิวมาเขาว่ามันดีอยู่นะ มันคมดี ผมก็เลยมาอยากมาให้ดู ว่าไม่ใช่มืออาชีพ ก็มาอยากมารีวิวให้ชมครับ อ่ะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ